การรายงานผลการปฏิบัติงานโรงเรียนบ้านหัวดอย ปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 1 ผลการดำเนินงานตามกรอบระยะเวลาระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 ได้ทบทวนและปรับปรุงการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง เรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์ และการทำงานร่วมกับผู้อื่นสำรวจแนวทางปฏิบัติที่ได้รับการรับรองแล้วและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการมากขึ้น ทำกิจกรรมการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ มีทักษะใหม่ๆ เช่นการเข้าร่วมอบรมจัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรกำหนดภาระงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งส่งเสริมบุคลากรเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ เพื่อสำรวจและประยุกต์ใช้วิธีการสอน ที่เป็นไปได้โดยเทคโนโลยีและสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพของผู้เรียนและผู้สอนซึ่งได้มีการปรับโครงสร้างบริหารงานของโรงเรียนใหม่ มีการประชุมชี้แจงและแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายต่างๆให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการสพฐ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้บริหารเรียนรู้และสามารถถ่ายทอดประสบการณ์การใช้สื่อที่ถูกต้องให้กับครู ครูและบุคลากรเรียนรู้และเลือกใช้สื่อที่ถูกต้องปลอดภัย และนำมาใช้ในกระบวนการสอนได้หลากหลาย เป็นประโยชน์กับผู้เรียน นักเรียนเรียนรู้และใช้สื่อที่ถูกต้อง ปลอดภัยและภายใต้แนวคิดสื่อสารมากขึ้นเท่ากับเข้าใจมากขึ้น การสื่อสารในรูปแบบหลากหลายชัดเจนปลอดภัยบรรลุเป้าหมายและต่อยอดได้ การพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อตอบสนองสถานศึกษาปลอดภัยของโรงเรียนบ้านหัวดอย เพื่อจัดทำรวบรวมสื่อการเรียนรู้ช่องทางการประชาสัมพันธ์ช่วยอำนวยความสะดวกปรับปรุงคุณภาพพัฒนาระบบการจัดเก็บข้อมูลข่าวสาร พร้อมให้บริการเพิ่มความพึงพอใจให้แก่ผู้ใช้บริการ และช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจสำหรับผู้บริหารครูนักเรียนชุมชนผู้ปกครองที่ผู้ที่เกี่ยวข้องในการสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา ให้มีชีวิตอย่างมีคุณภาพ สร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนมีส่วนร่วมในเชิงบวกและมีส่วนร่วมอย่างมีความรับผิดชอบในโลกดิจิทัล สร้างประสบการณ์ให้ผู้เรียนมีส่วนในการรับผิดชอบต่อสังคม และแสดงพฤติกรรมที่เห็นอกเห็นใจทางการสื่อสารออนไลน์โดยสร้างความสัมพันธ์และชุมชนอย่างสร้างสรรค์ สร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมความอยากรู้อยากเห็น และการตรวจสอบทรัพยากรออนไลน์อย่างมีวิจารณญาณ และส่งเสริมการรู้เท่าทันดิจิทัล
รายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายระยะเร่งด่วน ควิกวิน
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้นมีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมื เรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา